ตัวที่สองพูดถึงว่านชักมดลูกมัน ว่านชักมดลูกมีหลายแบบนะครับคือมีสูตรหนึ่งสูตรสองจริงๆมันมีเข้าเก้าสูตรอะ เก้าสูตรเลย ไอ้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 ว่านชักมดลูกนี่ทำมาแค่สามสี่สูตรเอง แต่ว่ายาแต่ละตัวเนี่ยเราจะมีการเน้น เน้นออกไปไม่เหมือนกันเน้นนะครับ ว่านสรรพคุณเหมือนกันหมดไหมเหมือนหมดเหมือนหมดแต่ตัวนี้เน้นอะไรเปล่า เน้นให้มันอือให้มันใหญ่ อะไรที่ฟอไปครับมันบานขึ้นมาใหม่เนี่ยอะไรตัวนี้แหละ ไม่ว่าข้างล่างข้างบนคนกินตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมาหมดแหละ เนี่ยจริงๆนะครับไปสังเกตดู เนี่ยคือว่าน ว่านชักมดลูกเนี่ยตามหลักเนี่ยเป็น เป็นอะไร เป็นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่สุดแต่ว่าชักมดลูกตามบันทึกของคนเมื่อสามร้อยปีปีก่อนนะตำราเล่มนี้ที่ที่ผมได้รับรับมาและเรียนมานะมันสัปดนสัปดนบอกง่ายๆสัปดนมากๆเพราะคนโบราณสมัยก่อนเขาเขียนหนังสือเนี่ยเขาไม่มีไอ้คำสุภาพของเขาไม่มีอ่ะ หรือมีผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมว่าเขาพูดคนจะพูดสุภาพเหมือนคนอยู่นี้ไม่มี เนี่ยอย่างอวัยวะเพศเนี่ยสมัยก่อนสมัยนี้เราเรียกใช่ไหม วัยอ พูดไม่ถูกกันเนี่ยชักเขินนะ นะครับเพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยนะเขาเขียนไม่เหมือนกันนะเขาบันทึกไว้นะอวัยวะเพศนี่นะ คนอยู่นี่เราพูดอย่างนี้ได้สุภาพฟังละ สุภาพแต่คนโบราณจะเขียนไว้ในหนังสือที่ที่ผมเรียนนะเขาใช้หอหีบเลยนะครับ ไอ้ข้างบนตัวอะไรผมจำไม่ได้แล้วสะอือหรือสะโออะไร ยุ่ง ไม่อยากจำนะครับมันเขียนไว้อย่างนี้นะครับ อยากจะบอกบอกเรื่องจริงให้รู้ซะหน่อยเพราะจะว่าเนี่ยตำรับตำราว่าที่เรียนมาไม่สุภาพสัปดนหยาบคาย แต่เป็นยาวิเศษว่าของผู้หญิงวิเศษมากๆช่วยแก้ปัญหาผู้หญิงได้อย่างมาก และแก้ตั้งแต่สาวจนกระทั่งแก่ก็ยังแก้ได้ก็คือว่านชักมดลูก แต่ปัจจุบันคนทำว่านชักมดลูกออกมานะ เชื่อไหมเขาเอา เอาสรรพคุณที่ผมเขียนเอาไว้ลอกเลียนไปหมดแล้วครับแล้วเขาบอกว่าเหมือนผมจริงๆไม่เหมือนนะฮะเพราะ เนื้อในของมันตำรับส่วนผสมไม่เหมือนกัน แต่เขาเนี่ยนะครับไม่มีความรู้ทำเอาว่าไปทำทำออกมาแล้วว่าสรรพคุณเหมือนหมอเสงจำไม่ไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันต้องกลิ่นรสเหมือนกัน เขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นว่าเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะสุดยอด ปัญหาผู้หญิงจะหมดไปนะครับ ปัญหาผู้หญิงจะหมดไป นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวประจำเดือน เกี่ยวมดลูกไม่ดีเนี่ย นะประจำเดือนหมายถึงว่ามากับติดกับปอยมาแล้วปวดท้องนะมาแล้วเป็นไข้ทับฤดูเนี่ยนั่นนะครับต้องใช้ว่านรักษา แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเจ็บท้องน้อยบ่อย เจ็บท้องน้อยบ่อยนวงเจ็บมดลูกบ่อยนะครับถามว่ามียาเนี่ยยาอะไรใน ในโลกก็ได้ มียากินมันหายไหม ไม่มีนะครับไม่มีถ้าไปหาหมอฝรั่งเขาอักเสบเขากินแก้อักเสบมานะครับพอกินไปเบาหน่อยแต่เจ็บหน่วงท้องน้อยก็เหมือนเดิมไม่มีวันหาย แล้วเวลาคนจบเจ็บหน่วงท้องน้อยมันจะตกขาวด้วย จะตกขาวด้วยต้องจำไว้เลย แต่ว่านเนี่ยแก้เรื่องเกี่ยวมดลูกสุดยอดใครจะเจ็บเจ็บหน่วงหน่วงกินแล้วหายหมด คนสูงอายุนะบางคนมดลูกต่ำนะไหลมาคาช่องคลอดนะ เวลาทำความสะอาดนะแทนที่จะเจอไปเจอมดลูกคาอยู่ นะแล้วถามว่ามียาอะไรกินแล้วมันจะให้มดลูกสูงขึ้นหรือเขาคนโบราณเขาเรียกเข้าอู่มีไหมไม่มีนะครับ มีว่านชักมดลูกเนี่ยช่วยได้ ช่วยให้เข้าอู่ได้ถ้าสมัยนี้ต้องผ่าตัดลูกเดียว เพราะเรื่องยานะครับ ของคนโบราณยังล้ำหน้ากว่า ถ้าโรคสำคัญนะผมบอกง่ายๆนะ ยาแผนโบราณยังล้ำหน้ากว่ายาสมัยใหม่เยอะ เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกเป็นของผู้หญิงแก้ภายใน มดลูกไม่ดีหรือคนที่แท้งง่ายขอบคุณมากนะคนที่แท้งง่ายๆนะครับกินว่านเนี่ย นะครับ เนี่ยมันจะช่วยให้เรียกว่าไงไม่แท้ง นะครับคนที่มีบุตรยากพวกท่านอยู่ในนี้ก็เห็นมีพยานเยอะๆนะอยากมีบุตรแต่มีบุตรยากพอกินแล้วมีบุตรง่าย เห็นไหมนี่คือส่วนหนึ่งที่ซึ่งทำให้มดลูกดีแล้วก็ว่านเนี่ยนะฮะมันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนโดยธรรมชาติ เพราะจะมันจะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยเต่งตึง ผิวพรรณจะเหี่ยวย่นหายหมด ผิวพรรณที่มีไม่มีน้ำมีนวลเงียบจะมีหมด นะฮะคนที่ผิวพรรณแห้งๆทาแป้งไม่ติดอ่ะกินว่านสักสี่ห้าวันทาแป้งติดแล้ว เพราะผู้หญิงจะสวยขึ้นนะครับเพราะจะเกี่ยวผิวพรรณแล้วมันทำให้ตึงทุกส่วนต้องจำไว้ อย่างใครหน้าย่นๆนี่นะมันก็จะหายย่นคอย่นๆก็หายคอย่นอกเขียวเหี่ยวย่นๆเนี่ยบางคนเนี่ยมันก็จะเต่งตึงขึ้น เพราะฉะนั้นคนกินว่านต้องรู้เลยอกจะตึงนะครับอย่าตกใจ แต่ถ้าตึงมากๆมันเจ็บก็เบายาหน่อย เออบางคนบางคนมีนะตึงเจ็บมันจะตึงขึ้นมาพอสมควรมันจะรักษาส่วนทรงของหน้าอกนะฮะไม่ให้หย่อนคอยมากเกินไป แต่จะให้เหมือนสาวๆไม่ได้ อย่างคนมีบุตรแล้วหน้าท้องยืดๆเห็นไหมพอกินว่านมันจะกระชับเข้าไปหมดเพราะมันมีฤทธิ์ในการกระชับหน้าท้องจะหดไปไอ้ลายแตกต่างๆนี่มันจะโอ้ยเบาบางหายไปเยอะ ผมมีคนไข้คนเนี่ยโอ้โหเชื่อไหมคลอดลูกคนนะยังสาวแท้สาวแท้ๆเลย นะหน้าท้องนี่เพเลยพอถูกหน้าท้องนี่ยังกับยังกับลูกโป่งใส่น้ำครับเพื่อแผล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 เนี่ย เนี่ยจริงๆนะครับผมไม่ต้องกินว่านอยู่สิบกว่าขวดอย่างนี้ก็ดีเลยอ่ะ ดีเลยดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเนี่ยดีเพราะ ว่านเนี่ยมันทำให้ รูปทรงของผู้หญิงไม่เสียทรง ไม่เสียทรง แต่ว่าเมื่อมีออกฤทธิ์ในการชัก มันก็ชักคำนี้หมายถึงอะไรอะไรที่มันหย่อนมันชักหมดนะครับ ชักหมดอย่าง แขนห้อยๆเงี้ยคนกินว่านไหม แล้วกูฟังกันไม่ได้นะครับเพราะว่านเนี่ยออกฤทธิ์ใต้ร่มผ้าดีที่สุด ดีที่สุดบอกง่ายๆเลย เชื่อเปล่า พวกเรากินกันแล้วสังเกตมั่งส่วนมากมัวแต่กินไม่เคยสังเกต นะนะให้ว่า <laughs> อวัยวะเพศที่มันเล็กเล็กๆกินแล้วมันโอ้ยมัน มันพองขึ้นมาหน้าดูเลย อย่างกับมันอย่างกับมันจะสู้ศึกเนี่ย เรื่องจริงนะครับ ไอ้ที่ย่นย่นนี่หายหมดนะครับ เนี่ย ไม่อย่าว่านะ ขนใต้ร่มผ้ายังสวยเลย อ้าวผมเคยเจอมาเยอะนะบางคนก็ อ้าว บางคนนะครับขนใต้ร่มผ้าใช่ไหมเหลืองอ๋อยเลยแข็งกระด้างกับแปรงขัดลวด มีนะครับอย่านึกไม่มีนะพอกินปุ๊บมันจะออกนุ่มเลยแล้วเชื่อจ้ะ พูดง่ายๆมันจะเงางามสนิท ไม่ค่อยมี แต่ตัวเองก็ยังมีอ่ะ พูดง่ายยังมีผัวอยู่อ่ะ อ่าเราไม่ต้องการแต่คนอยู่ข้างเราเขาต้องการอ่ะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้บางทีมันบกพร่อง บกพร่องมากๆเพราะจะว่าจะช่วยให้คนวัยทองที่อารมณ์ตายด้านนี่นะครับ กินสามวันจะฟื้นขึ้นมาใหม่เลย บอกง่ายๆคนกินว่านนะครับถ้าพูดแบบชาวบ้านทำไมจะพูดยังไงถูกไหม เขาว่าไง แม่พูดพูดยาก <laughs> พูดยากคนก็พูดให้ผมฟังบ่อยแต่ผมพูดไม่ได้นะมันบันทึกเลย ทำให้คนผู้หญิงที่บกพร่องเกี่ยวอารมณ์ทางเพศให้มีสมบูรณ์ พูดง่ายๆและสมบูรณ์กว่า บอกง่ายๆนะสมบูรณ์กว่าสาวๆอีก เพราะไปเพราะว่านกระชับช่องคลอด เข้าใจไหมมันกระชับช่องคลอดไม่มียาตัวไหนในโลกที่กระชับช่องคลอดได้นอกจากว่านชักมดลูกของคนไทย ว่านตัวนี้มีของคนไทยได้ที่ดีที่สุด นะครับแล้วคนกินว่านสังเกตดูนะครับใต้ร่มผ้าจะสวย เออ เวลาเปิดเวลาแฟนเปิดมาปุ๊บไอ้ที่ไอ้ที่ความรู้สึกไม่มีเห็นปุ๊บมีเลยตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่คือว่าน นะครับ แต่การทำยาเนี่ยเรารู้แล้วสรรพคุณมีตรงนี้ นะแต่เนื่องจากผมเป็นหมอ ผมยังรู้เลยเวลาคนหลับนอนกันเนี่ยนะ นะฮะ ถ้าให้มันมีความสุขจริงๆเนี่ย มันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปรู้ป่ะ รู้ป่ะพวกเรารู้ไหมเนี่ยรู้ไหม ไม่รู้ไหม ควรจะเพิ่มเติมสิ่งหนึ่งเข้าไปคือ ใส่ยาดับกลิ่นในร่างกาย ในในไปลงไปในว่านชักมดลูก เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมีกลิ่นทุกคนนะครับกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้า กลิ่นใต้ร่มผ้าจะมีเยอะ แล้วทำไงมันหายอ่ะ ก็มีเนี่ยนะครับไอ้ว่านหมอเส็งเนี่ย บางคนเขาผู้ใหญ่เขาไอ้ว่า เออเนี่ยว่านเนี่ย ผมใส่ขมิ้นชันไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นยาสมุนไพรที่กินแล้วดับกลิ่นทุกกลิ่นในร่างกายผู้หญิง เพราะฉะนั้นคนที่มีการหลับนอนกันนะถ้ากลิ่นไม่มีนะความรู้สึกดีนะกระชับนะโอ้โหจะบอกใครเลยมีความสุข จริงหรือเปล่าไปนึกดูเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ อย่ามองว่ามันหยาบคายนะ ผัวเมียนะโกรธกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ แล้วกลางวันโกรธกันแต่คืนนั้นมีกุ๊กกิ๊กเรื่องนี้ขึ้นมานะพรุ่งนี้ลืมหมดเลย อ้าวลืมหมดนะครับ บางคนเนี่ยเย็นนี้พาเลิกกันนะ กลางคืนนะกุ๊กกิ๊กเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บลืมหมด ลืมหมดจริงๆตื่นเช้ามาผู้หญิงบอกผัวกูดีทุกอย่าง ผู้ชายเมียกูดีทุกอย่างแต่เมื่อคืนนี้ตาเขียวปากเจอ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยว่านมันถึงจะสับปะดนแต่ให้คุณผู้หญิงอย่างมหาศาลอย่างของเราเนี่ยสร้างมาแบบสมบูรณ์ สมบูรณ์ แต่ว่ามีข้อนิดหน่อยต้องอย่าข้อเสียนิดหน่อยไม่ใช่ข้อเสีย คือร่างกายคนกินไม่พร้อมเนี่ยมันจะมีอาการอย่างเงี้ยคนที่เลือดน้อย คนที่ชอบเวียนหัวบ่อยๆนี่นะต้องจำไว้นะครับบางทีกินยาว่าชะบุรุษมันจะมึนหัว อย่าตกใจ นะครับถ้ากินแล้วลดหน่อยไวทองนี่นะครับ และส่วนใหญ่จะไปหาหมอฝรั่งไอครีมมาทาเหนอะหนะเหนอะหนานะครับก่อนจะมีอะไรก็ที่อย่างเงี้ยทาอยู่นั่นนะครับเสียเวลา ว่าเนี่ยนะครับ กินเข้าไปนะครับรับรองได้สามวันเนี่ยน้ำร้อนเริ่มเหลือเฟือ เหลือเฟือ เหลือเฟือเพราะมันจะคือว่าเนี่ยผมทำมาเนี่ยมันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับสรรพคุณค่อนข้างสมบูรณ์เพราะพวกท่านต้องจำตรงนี้ไว้นะครับว่านทุกชนิดเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยทำให้อึมผิดกว่าว่านตัวอื่นคืออึม อึมอะไรที่เล็กมันจะใหญ่ขึ้นผิวพรรณจะดีขึ้น ตัวนี้ก็กลางๆมาอึมเหมือนกันแต่อึมน้อยหน่อยไม่ตึงไม่เต่งตึงเท่าว่านสูตรหนึ่งนะครับ